วันนี้ครับก็เป็นทริปนะครับนาบัวสมใจเบาๆนะฮะนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็นั่งที่นั่งแบบ ชิลๆนะครับริมลำธารเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะฮะ นี่ มาวันหยุดนะครับวันเสาร์วันหยุดยาว3 วันวันเสาร์ก็คน ก็โอเคครับประมาณ4 โมงคนไม่เยอะมากนะฮะบรรยากาศดีครับมี พวกกาแฟชาเขียวแล้วก็อาหารส้มตำต่างๆนะครับ ก็โอเคเลยนะฮะ อากาศเย็นๆครับเย็นๆสบายนั่งชิลๆนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ใต้ร่มที่นั่งก็เป็นร่มมะม่วงต้นมะม่วงนะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นร้านที่ปั่นนะครับ ร้านที่ปั่นน้ำนะครับน้ำกาแฟ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ